สวัสดีครับโอลาลาครับวันนี้เพื่อนๆนะครับเออขออีกที สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับโอลาลาครับโอพาน้องอัลฟาโรมิโอมาด้วยแต่ผมไม่ไปคนเดียววันนี้มีเพื่อนซีผมมาด้วยแต่เขารออยู่แล้วเราเนี่ยเพิ่งตื่น พูดเพื่ออะไรพี่อ๋อง อะไรอีกอะ เดี๋ยวผมต้องรีบตามมาแล้วเดี๋ยวเพื่อนจะกลับซะก่อนนะฮะ ไปครับ นี่เราอยู่นี่ไปกันนี้ โอ้ วันนี้นะครับเราจะไปงานรถวินเทจที่งานที่อมตะนครผมไม่ได้มาคนเดียวพาเพื่อนผมแบมบิโน่มาด้วยแบมบิโน่
เราพร้อมแล้วนะฮะ
เดี๋ยวเราจะขับอัลฟาโรมิโอไป
ไปที่ไหนครับคุณมาริโอ
ไป ไปที่ไองานคาปูชิโน่
อ๋อเฮ้ยจริงเหรอครับพี่โอเฮ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวนี่เดี๋ยวเราไปงานอมตะแต่ตอนนี้ฝนตกแล้วเอาไงต่อ
ตอนนี้ก็นอนพักก่อนครับ
อัลฟาโรมิโอนี่ลุยน้ำได้ไหมพี่แบม
เออน่าจะไม่เป็นไรนะฮะ
ได้ครับไป
ไปฮะ
ไปคนละคันเลยไปพี่แบมมา
ไป
รู้จักโอ้รู้จักกับคุณแบมบิโน่ได้ตอนเอ่อประถมเลยครับ
เป็นเพื่อนสนิทที่สุดแล้วครับในชีวิตเหมือนกันนะครับไปไหนไปกันครับเป็นเพื่อนที่เราทำทุกอย่างร่วมกันครับแล้วก็ เป็นคนที่มีความชอบใกล้เคียงกันครับก็ทุกอย่างกิจกรรมตั้งแต่เด็กก็ ตั้งแต่โตมาด้วยกันก็คือทุกกิจกรรมเราทำมาด้วยกันหมดครับสเก็ตบอร์ดก็เล่นด้วยกันมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่แบมเป็นคนที่เอ่อเป็น เป็นผู้นำเป็นเพื่อนที่มีความเป็นผู้นำสูงเวลาผมขี่มอไซค์หรืออะไรเงี้ยพี่แบมก็จะเป็นคนนำผมจะเป็นผู้ตามที่ดีแล้วก็แบมก็เป็นเพื่อนซีสุดของผมแล้วตั้งแต่เด็กๆเลยครับ
ข้อดีของโอ้ก็คือเป็นคนไม่เรื่องมากครับง่ายๆสบายๆอะไรก็ได้โดนแกล้งก็ยอมครับข้อเสียครับถ้างี่เง่าเมื่อไหร่ครับงี่เง่าสุดๆไปเลยครับ
ที่โอขับมาวันนี้นะครับก็เป็น Alfa Romeo Giulia นะครับ Spider นะครับผมเป็นรุ่นหนึ่งศูนย์หนึ่งแต่ถ้าที่พี่แบมขับก็จะเป็น Alfa Romeo หนึ่งศูนย์ห้าครับ พันหก Junior เอ่อปีหกไปปลายหกเก้า หกแปด หกเก้า เจ็ดศูนย์ด้วยความเป็นรถโบราณบางทีพวกยางโอก็อาจจะยังไม่ได้เปลี่ยนแล้วก็ช่องรูของประตูมันอาจจะเยอะนะครับรถโบราณก็เลยน้ำเข้าครับตามอย่างที่เห็นเลย บวกกับเราเตรียมความพร้อมยังไม่ดีด้วยอย่างพวกใบปัดน้ำฝนเนี้ยเราก็ควรจะเปลี่ยนอะไรเงี้ยโอก็ยังไม่ได้เปลี่ยนก็เลยปัดไม่ได้ก็เลยต้องเอาผ้าเช็ดไปตลอดทางเลยครับ ป้าโรมิโอ
ชอบน้ำมาดิ อ๋อป้าชอบน้ำ
ต้องเจาะรูลอง โอ้ยคลาสสิก เฮ้ย
หมดแล้ว
มาแล้ว เออ น้ำเขย่าเขย่ากับกูทิ้งผ้าแล้ว
ใช่เหรอ
เออ
ระวังโดนก่อน
ตามกล้องแตกอีก เฮ้ยอย่าไปแหกเยอะเออแหกคนเหี้ยพังเลย
โหครับคุณโอ้นี่คืองานรถที่คุณจะพาผมมาเหรอเนี่ย
นี่คืองานที่อิตาเลียนที่สุดแล้วคุณตรงเนี้ย
โอ้ผมเห็น
คุณเคยมางานรถที่อยู่บนสนามหญ้าไหม
ไม่เคยเลยฮะนี่ครั้งแรกเลย
นี่เดี๋ยวผมพาคุณเดินดูรถเลยจากัวครับเป็นรุ่น เอ็ก เค หนึ่งสี่ศูนย์หลังคาแข็งเดี๋ยวเราไปดูครับ
นี่ได้ข่าวว่าเป็นรถรุ่นพี่ด้วยนะครับแล้วโอ้เป็นคนแนะนำมานะครับเดี๋ยวต้องไปดูหน่อยว่าโอ้เขาชี้เป้าดีหรือเปล่า
ใช่อันนี้เป็นรุ่นพี่ที่โรงเรียนเซนต์โดมินิกเหมือนผมกับแบมบิโน่หงอนเนี่ยไงหงอนนะ
อ่ะ ต้องง้อไหมอย่างงี้
งอนแม่นั้นงอนอันนี้หงอน
อ๋อฮะฮะโอ้
กระจังหน้าเป็นไงกระจังหน้า
มันมีเสน่ห์ครับมันมีเสน่ห์
มนไหม
มนฮะ
นี่พี่แบมล้อนี่เขาเรียกล้อนี่ล้อสโป๊ก
เวลาเราจะใส่นี่คือเราต้องเอาค้อนทุบเอาใช่ไหมฮะ
เอาค้อนยางทุบฝั่งนี้ถอดทุบฝั่งนี้เปิด
อืม
ตาเขาจะมีแบบเขียนเลอมังด้วยเพราะว่ารถรุ่นนี้เขาชนะงานเลอมัง you know เลอมัง
ละเมอนอนไม่หลับ
โอ้ยเลอมัง
อ๋อเลอมัง
เนี่ย
อ๋อ winner เลอมัง
ปีห้าหนึ่งถึงห้าสามตาแบบ
นี่ถือว่าคุณชี้เป้าให้รุ่นพี่ได้ดีมากนะครับคุณโอ
ใช่ครับคือรุ่นพี่ผมก็ เขามีตังค์ด้วยเหรอครับเขาก็เลยได้โอเคนี่คุณแบมบิโน่แล้วมีอีกคันหนึ่งที่เขาบอกว่าสวยที่สุดในงานแล้ว
ไหนฮะ
คือแบบเดินยังไงก็ต้องเจอคันนี้
อือหือมันคืออะไรฮะ
นี่แหละ คันนี้เลย ไออัลฟาโรมิโอจูเลียตาสไปเดอร์เนี่ย
ที่ที่มาริโอขับมานะ
ใช่เมื่อกี้กินคาปูชิโน่มาด้วย
อ๋อ เอ้ยแล้วแบมบิโนขับคันนี้มา
เอออันนี้ก็คือไอ้พัดลมที่ติดมาจากโรงงานในของเดิมเลยตัวนี้
แฟนเนี่ย
แฟนเนี่ย
<laughs>
มาจากอิตาลีคันที่คุณแบมบิโน่ขับมานี่รถอะไรฮะ
ผมก็ขับอัลฟาโรมิโอมาเหมือนกันฮะ
ตัวนี้เป็นตัวอะไรฮะหนึ่ง
หนึ่งศูนย์ห้าครับ
พันหกจูเนียร์ตัวนี้
อ่าเล็กสุดในค่าย
ใช่ คุณแบมบิโน่ผมว่าเราเริ่มเปลี่ยนเป็นรุ่นแบบเราเป็นเด็กสายอังกฤษบ้างดีกว่า
อ่าฮะผม
เพราะรู้สึกเขาจะหล่อกว่าเราเยอะเลยนะตัวนี้
ก็ดูเขาดูดูขนาดเขาด้วยครับยาวเรียวมาเลย
อันนี้เขาเรียกรุ่นไอ้จากัว E-Type อันนี้คือแบบตัวเปิดประทุนด้วย หล่อจัด
หืม นี่มันจากสมชื่อจริงๆนะฮะ
เอออันนี้แหละ
เห็นแล้วจากเลย
จากโอ้โหแบบ
โอ้โห
หล่อมาก
จากจริงๆนะฮะคันนี้
จริงๆผมชอบมากนะรุ่นนี้แต่ว่ามันหาไม่ได้อะ รุ่นนี้หายากจัดเพราะว่าต้องมีห้าหกล้านอะอย่างน้อยนะอย่างน้อยที่สุดนะแต่อย่างรถเรานี่ห้าล้านเราไม่ขาย
เราขายเท่าไหร่ครับ
สามล้านเราปล่อยแล้ว <laughs> แบบวิโดคุณเนี่ยสายบีบีเมอร์คุณต้องรู้แล้วคันนี้
เออผมเป็นสายบีเมอร์เก้าสิบนะอันนี้มันบีเมอร์ไกลตัวไปหน่อย
อันนี้ต้องบอกยกให้จริงๆไม่เคยเห็นในชีวิตมาก่อนเลนเลนหน้าฟิลิปด้วย
สวยงาม
นี่คุณแบมบิโนนี่เรากลับมาที่อิตาลีอันนี้เขาเรียกรุ่น Boat Tail เพราะว่าท้ายมันจะมนเลยเห็นปะ
อ่าเหมือนเหมือนเรือ Long Tail ใช่ไหมฮะ
ใครออกแบบครับคุณแบมบิโน
นี่เลยฮะพิลินเฟอริน่าครับคนเดียวกับเฟอร์รารี่นะครับ
ไฟหน้าเขาจะไม่เหมือนคนอื่นไหมบ้างมันจะมีพลาสติกตัวนี้ด้วย นี่ครับวอลโว่ที่สวยที่สุดแล้ววอลโว่พีพันเปียด
อันนี้พี่แอนนาขับมาแล้วครับ
วอลโว่พีพันเปียดเนี่ยมันใช้ในเรื่อง The Saint The Saint เนี่ยมันเป็นซีรีส์ที่อังกฤษเนี่ยวอลโว่พีพันเปียด
ผมกลับบ้านแล้ว
อยู่ก่อนอยู่ก่อนอยู่ก่อน
อ๋ออ๋ออ๋อโอ้ฟังไม่รู้เรื่องนะเนี่ย
นี่วอลโว่ วอลโว่พีพันแปด
อ่า
นี่หล่อมากเขาจะมีหางนี่หางหลังเลยหล่อมากนี่
อืม
เนี่ยเขาจะมีสันอยู่เนี่ยหน้าเขาจะโอ้โหสวยมาก นี่เรามาสายมินิบ้างดีกว่าครับ
เล็กๆหน่อยอะฮะ
ครับอันนี้นี่จะเป็นคล้ายๆที่ผมมีเลย Woody Wagon
นี่ไอ้คำว่า woody ที่คุณหมายถึงนี่คือขอบไม้นี่เหรอครับคุณโอ
แค่นี้เลยนี่ขอบไม้เลย
โอ้โห
จากประเทศอังกฤษเลยตัวนี้น่ารักมาก นี่คุณแบมบิโน่
โอ้โห
เขามีตัวเวสเฟเลียลากมาด้วยเนี่ย อันนี้คือเอาไว้ลากเก็บของนะเนี่ยนี่เปิดมาเป็นที่เก็บของ
นี่คือ อันนี้เหมือนเป็นช้างลากได้อย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ครับเนี่ยเป็นล้อเหมือนมีตบฝาเวสเฟเลียด้วย
โอ้โห
นี่ฮะแล้วเขาก็จะมีตุ้มข้างหลังนี่ล็อกได้คุณแบมนี่ รถฝรั่งเศส
ซิทวง
ออกเสียงอีกทีออกเสียงอีกที
ซิทวง
โอ้โหน้ำลายกระเด็น
ติดอยู่ในแมสผมเลยเนี่ยนี่เป็นรถในราชการด้วยไม่มียศเป็นจ่า
ผ่านแมสเลย ไม่ใช่อันนี้ตาเขา
อ๋อโอเค
แล้วเวลาเขาเลี้ยวอ่ะไฟไฟเนี้ยเขาจะเลี้ยวไปด้วย
ออกไปเขาจะหักตามโค้งไปเลยเหรอครับ
แต่ตามตามพวงมาลัยที่เราบิดเลย
อ๋ออ๋อมีตั้งแต่ยุคนู้นแล้ว
เนี่ยเห็นไหม ใช่เนี่ยเนี่ยเนี่ยไฟไฟข้างในเนี่ยมันจะมีการอยู่ใช่ไหมหมุนได้คืรับผม
อ มนี่นะครับเป็นช่วงล่างซีตองนะครับเวลารถเขาจอดเนี่ยเขาจะติดพื้นนะครับส่วนเวลาเขาวิ่งเนี่ยรถมันจะยกขึ้นมาเองครับแล้วก็จะมีระบบช่วยหลายๆอย่างนะครับเวลาเราวิ่งหรือรถเรายางแตกสักข้างนึงเนี่ยก็ยังสามารถวิ่งต่อไปได้ครับเป็นระบบของซีตองที่แน่นอนจริงๆครับอ่ะดีไหมโอ้อ้าว แล้วแล้วโอ้ไปไหนแล้ว
คุณเอารถอะไรมาครับวันนี้คุณบาโซ
โฟกครับโฟกครับคามันเกียร์
อันนี้เป็นอะไรครับเป็นเกียร์ Type สามสี่
ใช่ฮะ
เปิดฝาท้ายให้ดูหน่อย
โอ้โห
สองกึกหรือเปล่า
แขนผมไม่ดีเห็นไหม
เฮ้ยโอ้โห
เออ
คาบิวนี่ต้องเป็นคาบิวคู่ใช่ไหมครับพี่บาสโชว์หน่อยได้ไหม
น่าจะอย่างนั้นนะเอาเลยฮะ
โอ้โหรถพี่บาสสวยมาก โอ้โหนี่ของในรถพี่นี่มีแต่แพงๆนะนี่เขาเรียก Type สามสี่ปีอะไรครับพี่บาส
หกห้าฮะแล้วก็ดูทะเบียนผมเนี่ยฮะ
อ๋อปีหกห้า นี่ทะเบียนปีเดียวกับรถเลย
ใช่ฮะ
ไอ้นี่โฟล์คสวาเกนผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ตัวนี้เป็น แอล ที สามสิบเอ็ดพี่แบม
ทำไมคุณซื้อแต่โฟล์คคันเล็กๆแล้วทำไมเขามีโฟล์คไซส์ขนาดนี้ด้วยฮะ
ตอนผมไปซื้อมันไม่มีขายแบบนี้
โอ้โห โหใหญ่จริงนี่คือใส่รถเต่าคุณได้ทั้งคันเลยนะฮะ
ทำออฟฟิศนอนบนนี้เลยก็ได้ฮะ
เดี๋ยวคุณนอนให้ผมดูก่อนนะ
มาพี่
ดีครับ
สวัสดีครับ
นนท์สวัสดีครับ พี่นนท์คันนี้ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยเป็นคันเดียวในประเทศไทยเปล่า
เข้า
ถ้าที่ตามข้อมูลนะครับ ถ้ามีทะเบียนแท้ ทะเบียนแท้จากกรมขนส่งนะครับ ก็จะเป็นคันเดียวในไทยครับ
อือหือ
แอล ที Volkswagen แอล ที สามสิบเอ็ด ครับ
เครื่องยนต์นี้เป็นอะไรครับพี่นนท์ครับ
เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบครับ
พี่นนท์เลือกสีอะไรครับ
คือจริงๆแล้วนี่คือมันยังเป็นสีเดิมอยู่ แล้วก็มีเก็บสีเก็บรอยบ้าง ถ้าถ้า
อ๋อดั้งเดิมมาเป็นสีนี้เลยเหรอพี่
ถ้าสังเกตมันก็จะ มันจะบาง
โอ้ป้องป้องมากเลยนะ
อืม ฟ้องทั้งคันเลย
ลองขึ้นไปนั่งได้ไหมอ่ะพี่นนท์
ได้ครับจริงๆขับง่ายมากนะครับ
โอ้
โออ่านะ
ไม่ได้ไอ้
มันใหญ่แต่ขับง่ายครับ
เครื่องเครื่องมันอยู่ตรงกลางเหรอครับพี่นนท์ครับ
ใช่ครับเป็นเครื่องรถถ้า แอล ที ข้อดีก็คือเครื่องอยู่ตรงกลางซ่อมที่ไหนก็ซ่อมง่ายครับ
ครับผมขายไหมครับพี่นนท์
ผมไม่ได้ขาย
แลกกับหน้าวีผมไหม
ไฟยักษ์นะฮะ
โอ้โหครับนาวี
ไม่เอาเนาะ
ในใจเลยครับ
ไม่สนใจหน้าวีเลยเนาะ
สนใจครับสนใจแต่ว่าเก็บไว้ใช้ก่อน
ครับครับครับ ครับครับ ถ้าวันไหนพี่นนท์อยากจะปล่อยโทรหาผู้จัดการผมเขาอยากได้
ครับผมครับ
ได้ครับพี่นนท์ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณมากครับพี่นนท์
ครับขอบคุณครับ
เฮ้ยนี่มันใน hot rod เนี่ยฮะ
นี่เขามีสาย custom มาเยือนงานนี้ด้วยนะครับสุดยอดจริงๆ
นี่นี่เป็น จี๊ป hot rod นะฮะนี่เขาทำเป็นแนวแบบเหมือนเครื่องบินรบแล้วเนี่ยเหมือนเครื่องบินสมัยก่อนเวลายิงใครได้ก็จะวาดลุ่งไง
อ่านี่ผมคนนี้นี่ยิงมาหลายคนแล้วนะเนี่ย
ใช่ดูเกียร์เขาก่อนนะครับนี่คือมันคืองาน art นี่มันคือศิลปะ
โอ้โห ล้อเขาใหญ่จริงๆฮะนี่โอ้โหเท่ากับทั้งตัวผมเลยนะเนี่ย
อันนี้มันดัตสันนี่
อันนี้ดัตสันครับแต่ง
ดัตสันสองสี่ศูนย์ แซด ป่ะ
มันดูแบบเป็นแนวยังกี้สไตล์ญี่ปุ่นมากเลยนะฮะคุณโอ้
โอ้โหอันนี้คือแบบสุดสายของเขาเลยนะดูแต่เขาด้วยนะ แต่เขาเต็มข้างลิ้นหน้านะแต่เนี่ย
ได้ข่าวว่ารุ่นนี้นี่คือ daddy เคยเป็นคนเคยใช้มาก่อนใช่ไหมฮะ
พ่อผมเคยใช้รุ่นนี้แต่เป็นรุ่นเดิมๆอันนี้แต่งยับเลยพี่อาจครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เรารู้จักกับพี่อาจอยู่แล้วเคยออกทริปด้วยกัน
เราเคยขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยกันทีนึง
ใช่วันนี้
จำได้
คันเดิมเลยป่ะพี่อาจ
คันเดิมคันนั้นเลย
เป็นโฟล์ค ที สาม ใช่ไหมพี่
โฟล์ค ที สาม
ปีอะไรครับพี่อาจครับ
ปีหนึ่งเก้าเก้าศูนย์
อ่า
สามสิบกว่าปีละเราก็เอามาทำใหม่หมดเลยเอาว่า
เป็นแนว camper เหรอพี่
เป็นแนว camper
นี่คันนี้พี่อาจทำเองหมดเลยนะครับใช่ไหมแน่นอนจริงๆ
ทำเองใช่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 คันนี้ออกแบบเองดีไซน์ใหม่หมด แล้วก็เรื่องฟังก์ชันการใช้งานก็ให้มันตรงกับปัจจุบันที่เราได้ใช้งานจริงๆจริงๆผมบอกว่าบ้านเราร้อนอย่างเงี้ยโชคดีมากเพราะว่าเรามีโอกาสมานั่งตรงอย่างเงี้ยได้แต่ถ้าเมืองนอกมันหนาว
ครับผม
อ่า
มันนั่งอยู่ในรถมันทำอะไรกับข้าวกับข้าวต้องทำในรถหมด
อ๋อ ครับ
แต่ของเราอะสุดท้ายอะเราก็เอาไอ้เตาเตาอะมาตั้งข้างนอก
ครับ
มาทำข้างนอกกันหมด
นี่รถพี่อัดนี่ก็เหมือนบ้านเคลื่อนที่เลยนะครับวิ่ง
มีเตามี
ซิงค์
ซิงค์มี
มีห้องอาบน้ำ
มีห้องอาบน้ำ
อยู่อยู่อยู่นอกรถหลังรถ
อือหือ
เออ
แล้วก็ข้างล่างตรงนี้ปรับเป็นที่นอนได้สองที่ ข้างบนได้สองที่ข้างล่างสองที่นี่ตู้เย็น
ข้างบนนี้ลูกๆเล่นอยู่
ลูกๆก็อยู่ข้างบนนะครับเนี่ย
ผมว่าโอ้ลั้นลานี่เราควรจะขับอย่างนี้ไปเที่ยวกันบ้างนะครับ
พี่อาจสนใจจะแลกกับหน้าวีไหมฮะ
จะดีเหรอ
ถ้าได้ออกทริปโอละลาสักทริปเนี่ยมันคงจะดีอะพี่อาจเนาะ พี่อาจก็สอนว่าใช้ยังไงอะไรเงี้ยเนาะ
ได้
คุกเข่าเลยไหมอ้อนเลยไหม
ขอบคุณครับพี่อาจ
<laughs>
อันนี้นี่เป็นรถปอร์เช่สามห้าหกพี่แบมอันนี้คือสุดยอดแล้วนะ
โหดู
นี่เขาแต่งเป็นแบบเอาลอไงเอาลอนี่ก็คือจะฝาน้ำมันต้องมาเติมตรงนี้
อ๋อเติมข้างนอกเลย
ใช่แล้วก็นี่มีตะแกรงด้วย
อื
อันนี้คือที่สุดแล้วนะ
ม สุดละสุดละ
สุดยอดละ ถ้าเขาอยากจะแลกกับผมนะ ผมไม่คิดเลย
ขายของตลอด
อันนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวที่หายากสุดๆ เป็นสามห้าหกอีกเหมือนกัน
สวยงามครับ
ใช่ รถเต่าคันนี้ไม่พูดไม่ได้เลยเพราะว่า
การ นะครับเราก็ใช้แบบนี้ไม่ได้เป็นการแปลงแล้วเละแปลงแล้ว
เป็นรุ่นเปิดประทุนแล้วของเล่นเขาเยอะมาก
อ๋อ
พี่แบมกระเป๋าแท้นี่
เปิดเปิดเปิดครับเปิด
อือหือ
กระเป๋าแท้ที่มันพอดีช่องนี้มันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้นี่
เท่านั้นเลย
ใช่ อันนี้คนงงว่านกเนี่ยมาทำอะไร
ตอบ
จริงๆแล้วนกเนี่ยเอาไว้กันแมลง เวลาเราวิ่งมาเร็วๆลมมันเนี่ยไอตัวนี้ก็จะคือจะชะแวกลม ลมมันก็จะปึ๊บอย่างเงี้ย
แล้วแมลงก็จะสลายไปข้างนอก
แมลงก็จะออกไปไม่โดนกระจก
อ๋อไม่มีเปาะแปะเลย
อันนี้เป็นรถอัลฟาครับผม โรบิโอครับจูเลียครับ เป็นตัวหนึ่งศูนย์หนึ่งครับผม
ได้มานานยังครับ
ได้มานานแล้วครับ แล้วก็ซ่อมอยู่นานเหมือนกันครับ
ซ่อมกี่ปีฮะ
ครับ ซ่อมหลายปีแล้วครับ
ต้องถามอย่างนี้ดีกว่าว่าทำไมถึงชื่นชอบรถรุ่นนี้
อ๋อ ที่เขาชอบอัลฟาตัวนี้เพราะว่าเอ่อตอนเด็กๆคุณพ่อเล่าให้ฟังครับ คือพ่อผมขับตัวไอ้จูเลียต้าสไปเดอร์ครับ มันก็จะเป็นตัวลึกกว่านี้นิดนึงอะครับ
ครับ อืม
เป็นตัวแรกแล้วก็พ่อเล่าให้ฟังตลอดครับ
ครับ
ก็เลย โตมาก็เลยเป็นรุ่นที่แบบอยู่ในใจตลอด แล้วก็อยู่ในความทรงจำเด็ก ๆ ที่พ่อเล่าให้ฟังครับ วันนี้รู้สึก happy ที่สุดแล้วตั้งแต่ได้มันมาครับพี่กับเงินที่เสียไป
ครับ เรียกว่า
คุ้มค่าก็วันนี้แหละ วันนี้แม่น้ำตาไหล
ยิ้มออกโอ้แม่น้ำตา
ใช่แม่น้ำตาไหลลูก โอ้ทำรถจบสักที
โอ้จบกันอืม
เบ็ดเสร็จตอนนี้ของโอ้ใน
มีนี้ก็มี
ในคลัง
ในอาณาจักรเนี่ยมีกี่คันเออ
ในคลังมีกี่คัน
บอกไม่ได้เพราะว่าแม่อยู่แถวนี้ฮะ
เอา
ใช่ครับผมบอกความจริงไม่ได้ครับพี่เดี๋ยวเราคุยกันหลังไมค์ คุณแบมบิโน่วันนี้ผมพาคุณมางานรถโบราณเป็นไงคุณถูกใจไหม
สุดยอดเลยครับรถแปลกๆเยอะมาก
อ่า
นี่ถือว่าเป็นงานยิ่งใหญ่งานหนึ่งที่คุณพาผมมานะฮะ
ครับผม
สุดยอดจริง
ก็ฝากถึงแฟนๆโอลาลาถ้าสนใจหรือว่าอยากจะเล่นรถคลาสสิกมันต้องยังไงคุณแบมบิโน่
ผมว่าเราต้องมีความอดทนนะครับนิดนึงกับการทำรถพวกนี้นะครับ
อ่า เงินต้องมีไหมเงิน
เงินก็เป็นส่วนหนึ่งครับแต่ว่าใจต้องมาก่อนครับเพราะว่ามันลำบากนิดนึง
อ่า อ่า นี่ครับ ใช่บางทีอาจทำรถก็ต้องใช้เวลาในการรอมันก็ต้องมีความแบบอดทนสูงนะครับ
อ่า สั่งอะไรอะไรอย่างนี้
สั่งอะไรก็ต้องหาไม่รู้ว่าชิ้นนี้เป็นยังไงต้อง
อ่าซ่อมไม่จบ
ซ่อมไม่จบต้องปรึกษาต้องมีเพื่อนเยอะๆเล่นรถโฟเอ้ยเล่นรถคลาสสิก
ใช่ครับ
นะครับ ก็ฝาก
เป็นเป็นรถที่ทำให้รู้จักคนเยอะขึ้นเพราะว่าต้องคุยกัน
อ่า ก็ฝากถึงแฟนๆโอลาลานะครับ อย่าลืมถ้าชอบ อี พี นี้นะครับ โอมาริโอกับแบมบิโนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็ดูว่า อี พี หน้าเราไปไหนกันต่อครับ ไปครับ
ไปครับ